อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่วันนี้เลยเพราะว่าเป็นประเด็นฮือฮาเนื่องจากว่านักมวยชื่อดังบัวขาวบัญชาเมฆนี่นะครับล่าสุดวันนี้ มีภรรยาของคุณบัวขาวพร้อมด้วยทนายความนะครับ เดินทางร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนะครับโดยไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง นี่นะฮะไปยื่นคำร้องเพื่อขอให้บัวขาวเนี่ยได้มีการจดทะเบียนรับรองบุตร โดยชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ได้มีการจ่ายเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร โดยวันนี้ครับมีนางสาวอัญวี หรือเก๋นะครับซึ่งเป็นภรรยาของคุณบัวขาวนะครับนักมวยระดับโลกของไทยเรานี่นะครับไปพร้อมกับทนายความอนันต์ชัยชัยเดชนำหลักฐานไปยื่นฟ้องบัวขาวต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อให้บัวขาวเนี่ยรับรองน้องมีตังอายุ5 ขวบให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย โดยคุณอัญวีเนี่ยบอกว่าประมาณต้นปี 2556 เธอกับบัวขาวได้คบหากัน แล้วก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาต่อมาต้นปี 58 ได้ตั้งท้องได้2 เดือนก็แจ้งให้บัวขาวทราบและเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ ตลอดระยะเวลาที่อยู่กินกันมาก็ทำหน้าที่ของภรรยาที่ดีซื่อสัตย์กับบัวขาวมาโดยตลอด ต่อมา 1 ธันวาคม 58 ได้คลอดน้องมีตังซึ่งในใบสูติบัตรก็ได้มีการระบุให้นายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวเนี่ยเป็นบิดาซึ่งทางบัวขาวเองก็รับทราบไม่ได้ทักท้วง และก็ยินยอมให้มีการใช้นามสกุลบัญชาเมฆซึ่งเป็นนามสกุลของบัวขาว ต่อมาเธอและลูกนะครับก็ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันกับบัวขาวตั้งแต่ปี 59 แต่ด้วยความที่ว่าบัวขาวเนี่ยก็มีอาชีพเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็ต้องเดินทางไปชกมวยทั้งในและต่างประเทศ จึงไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอีกทั้งบัวขาวมีพฤติกรรมตีตัวออกห่างนานๆจะมาหาเธอกับลูกและระยะหลังหายหน้าไม่ติดต่อเธออีกเหมือนว่าเธอกับลูกถูกทอดทิ้งซึ่งที่ผ่านมาเคยขอค่าอุปการะเลี้ยงดูจากบัวขาวหลายครั้งแต่ว่าเพิกเฉยนะครับเธอก็เลยต้องออกไปหางานทำเพื่อเลี้ยงครอบครัวและก็เลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง นี่นะฮะ วันนี้ก็เลยเดินทางมายื่นคำร้องต่อศาลนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ผมเบลอหน้าเด็กไว้หมดแล้วนะครับ
ปี 60 นะคะ ซึ่งเราย้ายมาอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยตั้งแต่ ประมาณต้นปี 59 นะคะ ก็ได้มาซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน ในทะเบียนอะไรก็ตามที่คุณทนายแจ้งนะคะว่าเราได้อยู่ร่วมกัน3คนเลยอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเมื่อช่วงปลายปี 60 เนี่ยเขาก็ได้ย้ายค่ายมวยไปอยู่ที่แม่แตงเชียงใหม่ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็เป็นช่วงที่เขาเริ่มห่างเราออกไป เป็นลูกไม่มีพ่อ ซึ่งแบบ คนก็เข้าใจค่ะว่าหนูไม่มีพ่อ เขาเก๋ไม่เคยบอกใครเลยว่า ลูกอ่ะเป็นลูกของใครอะไรคือพี่บัวกับน้องในเวลาเจอกันที่เขาก็รักน้องนะคะ ก็คือแบบ
ครับ
ลูกอ่ะคิดถึงพ่อน้องเนี่ยเขาก็ถามว่าพ่อบัวเมื่อไหร่จะมาคือด้วยความสัมพันธ์ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคือพ่อลูกเนี่ยเขาจะรักกันค่ะน้อง
แล้วเขา
ก็จะรอแล้วก็รักพ่ออะไรเงี้ย
อืมเขาเคยบอกเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขายังไม่เซ็นรับรองบุตรให้กับ น้องอะไรอย่างเงี้ยเลย
เหมือนเรานัดกันแล้วก็เหมือนเขาก็ไปงานไปอะไรของเขาเราไม่ได้มีเจตนาที่จะ
อ๋อ
มาพูดให้ ฝ่ายใดเสียหายเพราะเราก็คือครอบครัวเดียวกันนะคะก็ถ้าถามก็คือจะพูดว่าพี่เขาก็จะแจ้งว่า เขาไม่มีตังค์เงินไม่พออะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ย้อนแย้ง กับสิ่งที่เป็นอยู่อะค่ะแล้วก็ เก๋ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรค่ะแล้วเรา
นี่ก็คือคุณเก๋นะครับซึ่งบอกว่าเธอเป็นภรรยาของบัวขาวแล้วก็มีลูกด้วยกันก็คือมีลูกสาวคนหนึ่งอายุ5 ขวบชื่อว่าน้องมีตังเนี่ยนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าต้องการให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้บัวขาวเนี่ยจดทะเบียนรับรองน้องมีตังเป็นบุตรและให้เธอเป็นผู้มีอำนาจในการปกครองบุตร แล้วก็ให้บัวขาวเนี่ยนะครับชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูน้องมีตังด้วย ขณะเดียวกันที่แฟนเพจ Facebook ของ บัญชาเมฆยิมนะครับซึ่งก็มีการโพสต์ความเคลื่อนไหวของคุณบัวขาวอยู่ตลอดนี่นะ ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยมีการโพสต์ภาพบัวขาว ซึ่งก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับลูกสาวนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ยเรียกค่าเลี้ยงดูถึง25 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการโพสต์ในทำนองที่บอกว่าเนี่ย ที่บอกบัวขาวไม่เคยเลี้ยงดูลูกไม่เคยสนใจลูกนะฮะลูกไม่เคยเจอหน้าพ่อแต่ว่าดูตามภาพนี่ก็คือ มีหลายภาพที่บัวขาวเนี่ยอยู่ด้วยกันกับลูกนะครับ นี่นะครับ ส่วนเจ้าตัวตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป